บันทึกความฝันตอน ภัยที่ไม่คาดคิด ในกลางดึกของเมื่อคืนนี้ หลังจากที่เดินจงกรมสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ได้หลับไป ฉันฝันว่าพยายามที่จะหาตุ๊กตาไปให้เด็กๆเล่น แต่ตุ๊กตาห้องนี้มีไม่เพียงพอ เลยเปิดไปดูอีกห้องหนึ่ง แต่เมื่อแง้มประตูเปิดดู ก็พบว่าห้องนั้นกำลังเรียนวิชาบางอย่างอยู่ ก็เลยปิดไปด้วยความเกรงใจ แต่พอหันหลังมาเจอผู้ชายคนหนึ่ง ถือขวดบางอย่างอยู่ เขาได้ถามฉันว่า ขวดยานี้ใช่สารเคมีที่เขาจะนำไปใช้ได้หรือไม่ ฉันพยายามอ่านข้อความตรงฉลากที่เป็นภาษาอังกฤษที่ติดอยู่บนขวดยา ก็อ่านได้ไม่ถนัดนัก เพราะด้วยแสงสว่างที่มีไม่เพียงพอ แต่รู้ว่ามีข้อบ่งใช้ที่ควรระวังอยู่ และรู้อีกว่าเป็นสารเคมีแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นชนิดใด แล้วชายคนนั้นก็ยกขวดกลับไป สักพักเขานำขวดที่เป็นสารเคมีนั้น เทใส่ท่อระบายน้ำบนท้องถนน แล้วกลุ่มควันสีส้มก็พวยพุ่งขึ้นมา ในตอนนั้นทำให้ฉันพอคาดเดาได้ว่า ขวดสารเคมีนี้น่าจะเป็นกรดซัลฟิวริก เนื่องจากมีฤทธิ์กัดกร่อน ในความฝันเมื่อสารเคมีที่เป็นพิษนั้น ได้ล่องลอยและส่งต่อไปยังท่อระบายน้ำตามท้องถนน ฉันรู้ว่านี่เป็นอันตรายต่อผู้คนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียง เลยพยายามโทรแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย เพื่อแจ้งประชาสัมพันธ์ให้แก่ผู้คนแถวนั้นได้รับรู้ แล้วก็พบเจอผู้คนที่อยู่บริเวณนั้น ฉันเลยพยายามบอกให้เขาใส่แมสกัน และเสียสละเอาแมสของฉันให้กับคนที่เขาไม่มีได้ใส่ป้องกัน จากนั้นก็พยายามที่จะวิ่งไปซื้อหาแมสเพื่อนำไปให้กับคนที่ไม่มีได้ใส่ต่อ แต่กลุ่มคนบางกลุ่มหรือสิ่งมีชีวิตเมื่อได้รับสารเคมีเข้าไปแล้ว ก็ได้กลายสภาพเป็นบางสิ่งที่ไม่ได้สติ ฉันจึงพยายามหลีกหนีจากกลุ่มคนและสุนัขที่ไม่ได้สติเหล่านั้น แล้วก็ตื่นขึ้นมาพร้อมด้วยความประหลาดใจในความฝันของตนเอง